ผมเอาไงดีอะ ได้กลับมาเจอกันแล้ว รอบนี้มันต้องไม่จบเหมือนเดิมดิ ผมไม่ปล่อยให้พี่เขาหายไปอีกแน่
นี่จะตามไปทุกที่เลยเหรอ เกินไปเปล่า
จะเขินหน้าแดงไปทำไม
พอดีว่าตึกเราเนี่ยมีฟิตเนสมาเปิดใหม่ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปออกกำลังกาย เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะตอบคำถามให้เราได้ทุกอย่าง นี่คือคุณนัทนะคะ
ผมอยากอยู่แบบนี้ตลอดไป เดี๋ยวกอดพี่เหมือนเมื่อก่อน กอดไปนานๆ ผมไม่โสดนะครับ แค่ สถานะยังไม่ชัดเจน
เย็นนี้เรามีปาร์ตี้เล็กๆค่ะ คุณโดนไปด้วยกันนะคะ
งั้นผมไปด้วยคน
อุ้ย ขอโทษครับ
อย่าให้ค้างคา ต่อให้จบ
แบบนี้เหรอ
แต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม